Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS 6 กันยายน 2565 นายนันทิวัฒน์ สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก นันทิวัฒน์ สามารถ มีเนื้อหาดังนี้ ไม่มีอะไรในกอไผ่ มีรายงานข่าวว่าศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมตุลาการศาลวาระพิเศษในวันที่ 8 กันยายน เรียกเสียงฮือฮาทำนองว่าจะชี้ชะตาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของลุงตู่ครบ 8 ปีแล้วหรือยัง น่าจะยังไม่มีอะไรในกอไผ่ ตุลาการศาลน่าจะมาตรวจสอบเอกสารคำชี้แจงของลุงตู่รวมทั้งคำชี้แจงของอดีตประธานและเลขานุการของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญในฐานะพยานเอกสารหลักฐานพอเพียงแล้วหรือไม่จำเป็นต้องขอเอกสารหรือต้องเรียกสอบพยานเพิ่มเติมหรือไม่หากทุกอย่างเพียงพอตุลาการก็คงต้องขอเวลาศึกษาคำชี้แจงพยานหลักฐานว่าเข้ากับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตราใดบ้างมีน้ำหนักไปในทิศทางใดฟันธงยังไม่มีการอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยไปในทางที่เป็นคุณหรือเป็นโทษกับลุงตู่มั่นใจได้ว่าจะมีคนออกมาด่ากล่าวหาศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนแต่อยากฝากข้อคิดเตือนใจไว้ตรงนี้หากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าลุงตู่เป็นนายกมาครบ 8 ปีแล้วตามฟ้องนั่นเท่ากับว่าศาลได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ทางกฎหมายให้รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ย้อนหลังกับเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้หากเป็นเช่นนั้นจริงคือรัฐธรรมนูญสามารถใช้บังคับย้อนหลังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก่อนหน้าที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ในอนาคตอาจจะมีมือดีแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเอาความผิดกับคณะปฏิวัติที่ยึดอำนาจและได้รับการนิรโทษกรรมไปแล้วได้ด้วยคงจะสนุกกันใหญ่ สืบจากวิษณุส่องโอกาสบิ๊กตู่รอดคดี 8 ปีนายกวิษณุกล่าวว่าคิดว่าฟังขึ้นตอบทุกประเด็นและตรงกับใจการชี้ชัดเป็นเรื่องของศาลแต่ชี้ชัดอย่างเดียวว่าไม่ใช่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 แต่บอกไม่ถูกจะนับเมื่อไร ศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกประชุมนัดพิเศษในวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2564 นี้เพื่อพิจารณาคดี 8 ปีนายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งที่ไม่เคยมีวาระนัดประชุมมาก่อนมีเพียงการนัดประชุมนัดเดียวในวันที่ 14 กันยายนนี้เพื่อลงมติวินิจฉัยกรณีความสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีของนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่า นายวรวิทย์ กังสศิเทียม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ได้แจ้งต่อคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่า ได้รับคำชี้แจงของพยาน3ปาก คดี 8 ปีนายกเรียบร้อยแล้ว จึงนัดประชุมพิเศษวันดังกล่าวขึ้น เพื่อที่จะอภิปรายคำชี้แจง และหลักฐานต่างๆว่า สิ้นข้อสงสัยเพียงพอที่จะวินิจฉัยได้แล้วหรือยัง หากยังไม่สิ้นข้อสงสัย ต้องแสวงหาหลักฐานและพยานเพิ่มเติมต่อไป ทั้งนี้หากสิ้นข้อสงสัยก็จะต้องนัดวินิจฉัย ซึ่งตามระเบียบวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญจะต้องทอดเวลาออกไปอย่างน้อย 15 วัน เพื่อนัดลงมติวินิจฉัยคดี โดยเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 ทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นำโดยพลตรีวีระโรจนวาท ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้รับผิดชอบจัดทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ ได้ส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญ และศาลได้รับเอกสารดังกล่าวแล้วเรียบร้อย เป็นเอกสารที่มีเนื้อหาสาระเหตุผลประกอบคำร้องรวมกว่า 30 แผ่น เนื้อหาที่ยื่นแจ้งไปนั้น ทีมกฎหมายเชื่อว่าครบถ้วนทุกประเด็นตามคำร้องที่ถูกร้องเรียนมา เพราะชี้ให้เห็นถึงที่มาที่ไปของการดำรงตำแหน่งนายก โดยยกข้อมูลทางกฎหมายประกอบ ส่วนพยานอีก2ปากที่ส่งคำชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญ คือนายมีชัยฤชุพันธ์ อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ หรือกรธ.และนายปกรณ์นิลประพันธ์ อดีตเลขานุการกรธ.เพื่อชี้แจงเจตนารมณ์เรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญ 2560 ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติเสียงเอกฉันท์รับคำร้องของพรรคร่วมฝ่ายค้านไว้พิจารณาวินิจฉัย พร้อมกับให้พลเอกประยุทธ์ส่งคำชี้แจงภายใน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้อง และให้มีมติเสียงข้างมาก 5-4 ให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2565 จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2565 นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีทีมกฎหมายพลเอกประยุทธ์ได้ส่งคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่ายื่นไปเมื่อวันที่ 1 กันยายน โดยศาลให้เวลา 15 วัน แต่ฝ่ายกฎหมายนายกใช้เวลา 7 วัน ผมได้เห็นเนื้อหาในคำชี้แจงดังกล่าวแล้ว ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไร ไม่สามารถนำความลับมาเปิดเผยได้ ซึ่งก็ไม่มีอะไร เขากล่าวหาว่าอะไร ทางนี้ก็แก้ไปทั้งหมด ผู้สื่อข่าวถามว่าจากการได้เห็นเนื้อหาคำชี้แจงแล้ว เห็นว่าคำชี้แจงดังกล่าวฟังขึ้นหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าในความคิดเห็นของตนคิดว่าฟังขึ้น ตอบไปทุกประเด็นและตรงกับใจ คิดว่าถ้าเปิดเผยออกมา คนที่เห็นก็จะรู้ว่าชี้แจงขึ้นเมื่อถามว่าคำชี้แจงได้ระบุหรือไม่ว่าควรนับอายุ 8 ปี เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ นายวิษณุตอบว่าไม่ชี้ชัด การชี้ชัดเป็นเรื่องของศาล แต่ชี้ชัดอย่างเดียวว่าไม่ใช่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 แต่บอกไม่ถูกจะนับเมื่อไหร่ เมื่อถามอีกว่าชี้แจงไปเช่นนี้ทำให้มั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถกลับมาเป็นนายกได้ต่อใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มั่นใจ แต่ก็ชี้แจงไปได้เท่านั้น ศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ศาล ซึ่งในส่วนของพลเอกประยุทธ์ถือว่าชี้แจงจบแล้ว เมื่อถามว่ากรณีแจ้งไปแล้วศาลสามารถให้ชี้แจงเพิ่มได้อีกหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าได้เมื่อดูจากในอดีต เช่นกรณีเรื่องบ้านพักนายกที่ชี้แจงไปแล้วก็มีการถามประเด็นเพิ่มเติมมา ส่วนที่ถามว่าฝ่ายกฎหมายของพลเอกประยุทธ์ยื่นคำชี้แจงไปแล้วศาลสามารถวินิจฉัยได้เลยใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบเนื่องจากทราบว่าศาลได้ให้นายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรธ.และนายปกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการกฤษฎีกาและอดีตเลขานุการกรธ.ยื่นคำให้การด้วยเช่นกันภายใน 15 วันตนไม่ทราบว่าศาลจะใช้เวลาพิจารณาเท่าใด เมื่อถามว่าศาลรัฐธรรมนูญได้ส่งสัญญาณมาหรือไม่ว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อไหร่นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีศาลไม่มีหน้าที่ต้องมานั่งบอกข้อสำคัญจากคำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์ต่อศาลรัฐธรรมนูญและนายวิษณุออกมาให้สัมภาษณ์ว่าวาระ 8 ปีนายกไม่ใช่เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 57 ก็หมายความว่าบิ๊กตู่มีโอกาสรอดเพราะยังเป็นนายกไม่ถึง 8 ปีส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะเห็นคล้อยตามหรือเห็นเป็นอื่นเชื่อว่าหลังศาลได้พิจารณาคำชี้แจงของผู้ร้องและพยานที่ขณะนี้มีอยู่รวม 3 ปากในวันที่ 8 กันยายนนี้แล้วหากไม่มีการเรียกพยานใดเพิ่มเติมศาลก็คงจะได้กำหนดวันลงมติวินิจฉัยต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ